สำบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุคู่สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะ พ้อกับช่องยูทูบบ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใดดอก อยู่ในเฮือนนี่แหละเฮาเนาะ พอดีว่ามี <coughs> ยูทูบเบอร์สายบุญมาหาพี่น้องเอ้ย ยูทูบเบอร์สายบุญนี่แหละมาแวะเล่นนำเนาะ ยูทูบเบอร์ <coughs> รุ่นน้องพี่น้องเนาะ ยูทูบเบอร์รุ่นน้อง แล้วก็น้องใหม่ก็สิแม่นสายบุญ จักสิเป็นจั่งใดดอกสายบุญเพิ่นก็ดี จักสิไปรอดบ่รอดเนาะ จั่งใดก็ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็ฝากไปกดติดตาม ไปกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เนาะ สำหรับเอฟซีสายบุญเบิดสุผู้สุคนนั่นแหละ คนที่เฮาเคยแชร์คลิปแชร์หยังให้นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีว่าเฮือนเฮาน่ะทางผ่าน ทางผ่านเพิ่นนั่นแหละเนาะ ผ่านไปผ่านมาอยู่ก็เลยมาแวะเล่นเนาะ มาแวะเล่นนำเฮาว่าซั่นซะ มื้อนี้เพิ่นสิชวนเฮาไปสายบุญ ไปเฮ็ดสายบุญว่าซั่น <laughs> เฮาว่ามันสิคือบ่วะ ชวนไปเฮ็ดสายบุญ มันสิเป็นตาไปอยู่บ่ มันสิรอดอยู่บ่วะ สายบุญหรือสายล่าแหละ คันเฮาได้ไปแล้ว มันเป็นสายล่าหลายกว่าจ้ะ นี่เด้พี่น้องเอ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายดีทั้งบ่าวลาวพาเพลินนำพ่อแม่พี่น้องเนาะ
สบายดี สบายดี
โอ้ย สบายดี สบายดีทั้ง
หนุ่มหล่อหนุ่มโสด โดย หน้าตาดี บ่าวแอร์ไซบุรีพี่น้องเอ้ยเนาะนะ แนะนำตัวอย่างเป็นทางการ โดย บ่าวแอร์ไซบุรีว่าซั่นซะ หลายคู่หลายคนก็สิคุ้นหูคุ้นตาอยู่ดอกเนาะ ถ้าผู้ใดที่ว่าเล่นโซเชียลอยู่ว่าซั่นซะ ก็สิคุ้นหูคุ้นตา แล้วก็ติดตามพวกนั้นช่องยูทูบสายบุญก็สิคุ้นหูคุ้นตาอยู่ เพราะว่ามันมีมาเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ช่องสายบุญน่ะเนาะ อาจจะเห็นช่องเพิ่นนำ ตอนนี้ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วก็
8,000 กว่าเนาะ
8,000 8,000 ซับ พี่น้องเอ้ย ผู้ติดตามมันก็ดี
แต่ช่วงนี้ก็ยอดวิวบ่ดี
ยอดวิวบ่อยากดี
โดย
มันเป็นแนวใดยอดวิวคือบ่ดี คือกันกับช่องอ้ายนี่แหละ เอาง่ายซะ
คือกันนั่นเนาะ
คือกัน คือกันแหละ จังว่า จังดึงกันนะพี่น้องเอ้ย ยูทูบในไทยอยู่มาดึงกัน มาดึงกระดันเนาะ โอ้ อยากแบบว่า อยากให้ไปได้ดีเนาะ
แม่นพี่น้อง
แต่ก็ต่างคนก็ต่างวิวบ่ดี คือสมมุติ น้องไปถ่ายคลิปนี่ ไปถ่ายพวกสายบุญคนทุกข์คนยาก ฝากให้อ้ายดันให้แชร์ให้ก็คือเก่าเพราะว่าวิวอ้ายก็พอส่ำนั้น <laughs> ผู้เบิ่งกัน
แม่น
1,000 2,000ยังสิยากแหละช่องเฮาก็ดี ผู้ติดตามหลายก็แม่นอยู่ แต่ว่าเขาเจ้าบ่เห็น เฮากดติดตามซื่อ
แต่บ่กดเบิ่งเนาะ
ๆบ่กดเบิ่งแล้วก็บ่แม่นเขาเจ้าบ่เห็น มันบ่แจ้งเตือน คันยังไงแจ้งเตือนก็คือเราต้องกดหมากกระดิ่ง เปิดหมากกระดิ่งไว้ อันนั้นคือบ่พลาดเลยแต่ละคลิป อันนี้กดติดตามปุ๊บ ระบบเขาเซฟไว้แล้ว ช่องใดที่มันคนเบิ่งหลายวิวหลายเขาก็สิส่งให้ อันนี้คือ มันวิวบ่ดีเขาก็บ่ส่งเขาก็บ่แนะนำให้
แม่น
มันเป็นแนวนั้นได้เห็นว่า YouTube ก็ดี
ยากเนาะมื้อเนาะ
ยาก
วิวมันก็แบบตกแฮงบ่อยทั้ง
เห็นบ่เวลาเฮาเล่น YouTube นี่เฮาเคลียร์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 ไป
YouTube
มันสิมีช่องใหม่มาเรื่อยๆ มันสิแนะนำมา YouTube นะ
แม่นแม่น
ถ้าวิวเขาดีนะมันเป็นแนวนั้น เฮาบ่จำเป็นว่าสิไปค้นหาสื่อช่องเขาแนะนำมาโลดโผล่มาเอง
<laughs>
อันนี้นะเรื่องจริงพี่น้องเลย
แม่นไปพี่น้อง
เนาะ ก็ฝากไปกดติดตามให้พี่น้องเลยเนาะ
โดย
ฝาก FC เฮาคือกันไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้น้องเนาะได้ทำสายบุญต่อไปเนาะเพราะว่าการทำสายบุญนี่หนึ่งมาหลักๆเลยต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ยสนับสนุนเข้ามาได้
แม่น
มันจังไปได้เนาะ
แม่น
การบ่มีสปอนเซอร์นี่ ไปบ่ได้ไปบ่รอด
ไปบ่รอดเลย
ไปบ่รอดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคำว่าสายบุญนี่เฮานี่เป็นสะพานบุญเนาะ
แม่น
คนที่ทำบุญน่ะอยู่เบื้องหลังเฮาพี่อยู่ทางหลังพี่
แม่น
เฮาน่ะเป็นคนทางหน้า <laughs> มันเป็นแนวนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะสายบุญน่ะมันจังไปได้ได้ท่านสิไปจกแต่เงินในกระเป๋าของเงินในกระเป๋า
บ่ไหวเนาะ
บ่ไหวพี่น้องเอ้ยมีแต่ดับอย่างเดียวคะแนนน่ะ
ขนาดค่าน้ำหมอกน้ำมันเอาซุมื้อนี่ก็ไปเป็นแสนนะแสนปลาย
แม่นๆก็
ไปไกล
ก็บ่ดับพี่น้องก็บ่ดับถ้าเฮาจกอย่างเดียวก็บ่ดับคันแนมวิวมันดีน่ะก็บ่ดับ
แม่นพ่อพี่น้อง
มีผู้เบิ่งผู้ชมน่ะเนาะ
แม่น
คันบ่มีผู้เบิ่งผู้ชมน่ะ
ดับคือกันเนาะ
ดับอันนั้นน่ะดับแน่นอน ไปบ่รอดโลดต้องเลี้ยวหากรุงเทพโลด
<laughs>
กรุงเทพอยู่ไสโลด
แม่นบ่ <coughs> ข้อยก็ยังคิดว่าจะไปไทยอยู่เด้นี่นะมันแบบเอามาเฮ็ด YouTube แล้วบางคนก็ประสบความสำเร็จน้อยเนาะอันนี้นะบางคนก็บ่ประสบความสำเร็จคือกันพี่น้องเนาะก็แบบต้องอดทนเอาไว้พี่น้องเนาะเพื่อ
ผู้ประสบความสำเร็จก็อยู่ได้
แม่น
แต่ก็เห็นหลายอยู่หลายช่องอยู่ได้
แม่น
บ่ประสบความสำเร็จ ไปคือเก่าพู้นแหละบ่อนนั้น คนอยู่หลายๆพู้นแหละบ่อนหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนพู้นแหละไปเก็บเงินอยู่พุ้น ขนาดอ้ายนี่ เว้าความจริงโลดตอนนี้ เงินเดือนยูทูบนี่บ่ได้ประมาทพี่น้องเอ้ย บ่ส่ำมาไปทำงานกรุงเทพเลยเดี๋ยวนี้ อีหลี บ่ได้ส่ำไปทำงานกรุงเทพเลย ยอมรับ แต่เป็นหยังจั่งอยู่ ก็อยู่ได้ อยู่นำครอบนำครัวนำลูกนำเมียนี่แหละ เพราะว่าเฮามันก็พอส่ำนี้แล้วนะ มันก็บ่ได้ดิ้นรนพิสังมากมายแล้ว แต่ก็ดิ้นรนคือกันเด้พี่น้องเอ้ย สิอยู่ซื่อๆบ่ได้เด้ หาพอได้กิน พอได้กินได้ใช้ จุนเจือครอบครัวนี่นะ
แม่น
คันเฮาบ่หาเลยแฮ่งบ่ได้ แฮ่งบ่มี
มีแต่รายออก บ่มีรายเข้าเนาะ
มีแต่รายออก เฮาสิบ่มีฮอดรายออกพุ้นจักหน่อย <laughs> มันบ่มีเนาะ สิเอาได้ไสมาออก
แม่น
มันเป็นแนวนั้นได๋ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้น้องหั้นแหละ สู้ๆไปจนพู้นแหละ ถึงขั้นสุดท้าย
โดย โดย
เนาะ สู้ไป
จนว่าแบบบ่ไหวเลยเนาะ
เอาจนบ่ไหวอีหลีพุ้นจะ โอ้ย ยอมแล้วอ้าย ยอมแล้ว ยอมแล้วจั่งเปลี่ยนบาดนี้เนาะ
แม่น
เปลี่ยนวิธีหา หรือสิเปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่ก็แล้วแต่
แม่น
เปลี่ยนแนว เพราะว่าคุมื้อนี้สายบุญก็หลาย
แม่น
สายวิถีชีวิตนี่ก็หลาย
แม่น
สายท่องเที่ยวก็หลาย ไอ้หรือโตสิไปท่องเที่ยว
ไปมัน
ท่องเที่ยวก็ใช้งบคือกันได๋ หมอนี่ก็ใช้งบหลายคือกันได๋
มื้อนั้นได้ข้อยไปอันแถว ไปเที่ยวแถวท่าแขก ท่าฝรั่งเนี่ย คนเบิ่งฮอด 100 ปลายคนนะ มันก็บ่คุ้มค่า ค่ากินค่าอยู่เฮาก็มันก็แบบแสนสองสามแสนนะ ไปเช่าห้องอีกบัดนี้นะ
โอ้ย บ่นะ บ่ไหวดอกแนวนั้นน่ะ สายท่องเที่ยวนี่ คันเฮาไปหลายๆคนเนี่ยบัดวิวดีได๋ คันเฮาไปเกาะกลุ่มเกาะหยังกัน เห็นบ่เดี๋ยวนี้ พวกนั้นรุ่นน้อง น้องของอ้ายแหละ พวกเขาบ่าวฝั่งลาว พวกเขาไปหลวงพระบาง ไปเที่ยว เขาไปเป็น 10 คน เขาไปเที่ยว
เป็นหยัง ไผนะ
เนี่ย เฮือนใกล้ๆนี่แหละ จั่งใดก็สู้ๆไปหั้นแหละเนาะ
แม่น เพราะว่า <coughs> เฮ็ดยูทูบมันก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะ
ผู้สาวบ่โทรมา
บ่ น้องสายไหมไว้น้องเอ้ย กะมื้อนี้บ่าว <coughs> แอเนาะ บ่าวแอกำลังสิเดินทางไปหาน้องสายไหม พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ กะเลยมาแวะเล่นทางนำบ่าวลาว แล้วกะเป็นทางอ้ายของบ่าวแอนี่ล่ะพ่อพี่น้องเอ้ย แล้วกะทางไปทางมาเฮากะแวะหาอ้ายเพิ่น
ติดต่อไว้แล้วเนาะ ก็แวะมาได้ เวลาอ้ายอยู่ก็แวะกินน้ำกินในกินข้าวก็ได้ อันนี้ว่าถ้าความจำอยากเต็มโทรศัพท์ก็ดี เด้งออกเองได้นี่ ที่จริงเฮานั่งเว้ากันน่ะเฮิงเติบได้ มันถ่ายได้แค่ 7 นาที เด้งออกตอนใดยังบ่ฮู้ โอ้ เสียโทรศัพท์ก็ได้ น้องชายสิไปต่อแล้วพี่น้องเอ้ย มีนัดกับมัน
น้องสายไหม
น้องสายไหมอยู่บ้านดงพุงบ่
โดย โดย อยู่บ้านดงพุง
อ๋อ บ้านดงพุง เส้นแก้งกระเบา
โดย
เฮือนเขาก็บ่ได้ไกลหนทางหรอวะ
โดย กะโตแคมทาง แคมทางดำเนี่ย แต่ว่าเฮือนกำลังบ่ใหญ่อ้าย
บ้านดงพุงก็ทางไปแก้งกระเบาหั่นแหละ เขาขายหญ้าแพะหญ้าคาแถวนั้นหลายเนาะ กับไผ่หญ้าขาย
เอาเลย เอ้ย เอาเลย
ว่าสิกินข้าวกินหยังนำเนี่ย พาออกไปแล้วก็บ่เป็นหยัง เทื่อหน้าเทื่อในพุ้นละ
โดย โดย
เนาะ ของผู้น่ะก็เร่งมาอยู่ สิเมือหน้า เมือหน้า คันบ่มาจักเทื่อว่าซั่น ผู้อันน้องอันนั้นก็ดี <laughs> ปะ บ่ว่ากัน น้องชาย
โดย โดย ก็มื้อนี้ก็ขอบใจทั้งอ้ายหลายๆ เนาะ ที่ว่าเพิ่นก็ต้อนรับอย่างดีไว้น้องเอ้ย ก็
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ด้วยความยินดี
มื้อนี้บ่าวแอไซบุรีก็สิเดินทางไปหาน้องสายไหมพ่อน้องเนาะ
ด้วยความยินดี ไป โชคดี
โดย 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 ขอบใจอ้ายหลายๆ เด้อ
เดินทางด้วยความปลอดภัย
โดย โดย โดย
ให้มีโชคมีชัย กลับจักโมงนี่
ก็ไปถ่ายน้องสายไหมแล้วก็สิกลับมาเลย เพราะว่าไปผู้เดียวไปไกลบ่ได้นะ บางทีก็สิแวะมาหาตอนแลงแล้ว เจ้าบ่ได้ไปใช่บ่
จังหวะ
จังหวะ
มันบ่แน่ได้นะ แต่ว่าบ่ไป บ่ไปก็เว้าบ่ได้ มันหักฮอดเวลาแล้วมันไปเองมันโลด
<laughs> โอเค โอเค
โชคดี โดย ขอบคุณ โดย ขอบคุณเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่าสิเป็น FC ทั้งผู้เก่าและผู้ใหม่เด้อ เข้ามาเบิ่งมาชมช่องเฮาเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่า เนี่ยลูกชายก็ดี เง้ย
เบิ่งดูละผากนะ
ไปยัง
อ้าว เอื้อยเฮ็ดโดนอันเหลี่ยมประตู
เบิ่งหาได้อีก
วางได้นี่
หายอีกบ่
อ้าว บัตร
บัตรไปอีกเลย
มันหักดื้อ
กำลังชน
ชนอะไร
กำลังชน กำลังดื้อ
สบายดีพี่น้อง อย่านะ เอาไว้
ปา ปา โชคดี นะครับ ลูกแนมนำอีกไผ ไอเอ ไอเอ เออ พี่ เออ เออ ว่าซั่น เจ็บ เจ็บบังหำ
จม
หมอนี่จม เออ
ให้เอ้ย มากินนม ว้าว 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 เวลาเห็น ว้าว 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 อีกได้
บ่ บังหำเจ็บแฮงบ่ลูกบ่ เอ้ย ฮ้อนอีหลีอยู่นี่เนาะ
จะบัดฮ้อนบัดเอา
โอเคเด้อพี่น้องเด้อ จบคลิปไปเพียงส่ำนี้แล้ว ไปแล้ว สำบายดี สำบายดี